สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ
Vachsaab นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำ one day อ่า
คอนเทนต์ One Day with Us ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง วันนี้เรามีสองภารกิจนะครับผม ภารกิจแรกก็คือมาคาเฟ่ที่ชื่อว่า
Sunbrown นะครับผม เพราะว่าจะมาตามหาน้ำที่มีคุกกี้ซันต้าอยู่ด้านบน
อ่า แต่จริงๆเราก็ถึงแล้วแหละ แล้วก็เห็นว่าบรรยากาศมันดีมากๆนะฮะ ก็แบบเขาเริ่มจัดอะไรนะคริสต์มาสกันแล้วอ่ะ
ใช่ อันนี้มันอยู่ตรงนี้
แบบ มันดูแบบอบอุ่นมากเลยอ่ะร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุข
นะ แต่เป็นคริสต์มาสแบบจีน
ก็แปลกดีนะไม่
เป็นเทศกาลคริสต์มาสแบบจีน
ไม่ไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างนี้
ภารกิจที่สองเป็นภารกิจของพี่ซาบนะครับผม
ลมดีด้วย
คือ
ครับผม เราจะมาตามหารองเท้าเสียตังค์อีกแล้ว แต่ว่าไม่รู้ด้วยว่า
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันหายไป เดี๋ยวจะขึ้นรูปโชว์ ตรงนี้ นี่คือ
เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องรองเท้าคู่นี้ให้ฟัง มันมีประวัติมีตำนาน ที่เราตามหากันมานาน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าร้านแล้วนะครับ ไปดูในร้านกันว่าเป็นไงบ้าง
เข้าไปแล้ว ไม่รอเลย
พอเอา เอส บอล ช็อกโกมินแต่เอาคุกกี้
สั่งอะไรนะครับผม
แซนต้าด้วย นี่
คุกกี้ซานต้าด้วย
ก็คือชอบคุกกี้ซานต้าครับ
อ่าฮะ
แต่ก็เลยสั่งอันนี้แต่ว่าเปลี่ยน
แต่อยากได้คุกกี้ซานต้า
อยากได้คุกกี้ซานต้า
option ของร้านนี้นะครับ เทเด้ ก็คือเข้ากับบรรยากาศสุดๆ อ่าในมุมถ่ายรูป
ว่าไงวะ
เย่สำหรับพี่วันนี้ก็คือ
เย้
complete แล้ว
กลับบ้านได้แล้วตอนนี้ แต่ว่า
คือได้กินแล้วแบบว่า
นี่
มีความสุขแล้ว
นี่คือภารกิจของวันนี้สำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง แค่นี้เลย
ทำไมถึงต้องเป็นร้านนี้อะ
เพราะว่าไปเห็นมาใน Facebook แล้วมันมีคุกกี้ซานต้า พอมันเป็นคุกกี้ซานต้าก็แปลว่าโดนหลอกได้ง่าย
ทาสการตลาด
อะไรที่เป็นคุกกี้ซานต้าคือโดนหลอก
คือจะบอกว่าพี่การเป็นคนชอบเทศกาลคริสต์มาสมากๆ ทำไมครับ
เพราะว่า มันอบอุ่นกินก่อนเนี่ยเฉียกชิม เพราะมันอบอุ่นมากครับมันเป็นเทศกาลที่ ดูอบอุ่นแต่ว่าหนาว
ดูอบอุ่นแต่ว่าหนาว
ใช่ไหม คือแบบบรรยากาศทั้งหมดมันเป็นแบบหน้าหนาวเป็นหิมะแต่ว่า
อ่ะ
มันอบอุ่นน่ะ
อ่ะ
คริสต์มาสมันอบอุ่น
เข้าใจได้
ก็เลยชอบความอบ
มีอะไรที่ชอบในคริสต์มาสอีก
มีอะไรชอบคริสต์มาสอีกชอบทุกอย่างที่เป็น traditional ของคริสต์มาสทั้งหมดเลยครับ
อ่า ก็คือพี่ก็จะเป็นเอ้ย
โชว์ก่อนโชว์นี่เป็นต้นคริสต์มาสส่วนตัวของผม
สิ่งที่พี่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือพิซซ่าถูกไหม
ก็คือพิซซ่าคริสต์มาสอะไรวะ
พิซซ่ามาบวกกับคริสต์มาสนะเมื่อกี้
ชอบมาก
โอ้โหคือคือตัวจริงอะ
อวด อวด อวดอวดอวด อวด
ทุกอย่าง
อวดซานต้า
รีวิวคุกกี้ซานต้า ราคา ร้อยกว่าบาท
เฮ้ยจำไม่ได้เลยราคาจำไม่ได้
กาแฟสามสิบบาท
คุกกี้ร้อยหนึ่ง
คุกกี้ร้อยหนึ่งนะครับ มาเพื่อสิ่งนี้ หนึ่งชิ้นเท่านั้น <laughs> เรียบร้อย เป็นไง
อร่อยครับตัดชิ้นเล็กไปหน่อยดู นี่กัดคำเดียวเนี่ย ผมกัดคำเดียวเหลือเท่านี้แล้ว ไม่เหลือเท่านี้แล้วครับ คือชิ้นเล็ก ติดอย่างเดียว
เอาจริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า ตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยอินกับคริสต์มาสเท่าไหร่ อ่า ก็รู้ว่าแบบว่า เออ เทศกาลตอนเด็กๆมันก็จะแบบว่าเป็นเขาเรียกนะ เป็นโรงเรียนโรงเรียนคริสต์เขาก็จะ
เออแต่คุณเรียนโรงเรียนคริสต์นี่นา
เออ แล้วเขาก็จะแบบว่ามีเทศกาลคริสต์มาสมีแบบจัดงานอะไรอย่างงี้บ้าง แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ดีที่แบบมันสนุกมันไม่ได้เรียนอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เคยอินกับเทศกาลนี้เลย จนแบบ อะไรนะ เราไปเราไปเกาะกูดกันใช่ป่ะปีที่แล้วปีที่แล้วใช่เป็นวันคริสต์มาสพอดีแล้วแล้วผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นว่าพี่แบบชอบชอบเทศกาลนี้มาก
อ่าปีที่แล้ว เดี๋ยว insert คลิปนะมีคนเต้น จำได้เดี๋ยวไปหามาใน story
เออแล้วหลังจากนั้นอ่ะ ผมก็ ตั้งคำถามกับตัวเองตลอดว่าทำไมทำไมพี่ถึงชอบคริสต์มาสวะ แต่รู้สึกว่าพอเราอยู่กับคนเอ๊ะหรือว่าเราตามเทรนด์วะ <laughs> ก็แบบว่ามีความแบบว่ารู้สึกดีกับเทศกาลคริสต์มาสขึ้นมาอ่ะเอาละเสียงมาแล้ว <laughs> ก็รู้สึกว่า
เอ
เออ มันก็ดูเป็นอะไรที่แบบว่า
๊
ตั้งตารอนะ ก็แบบว่ารอคอยอ่ะ ก็แบบมันมันก็เป็นอะไรเขาเรียกอะไรช่วงเวลาพิเศษช่วงหนึ่งของปี เออ ก็รู้สึกพิเศษขึ้นมานะ จริงๆ
โอเค อย่า
และแล้วเราก็เสร็จภารกิจจากที่นี่แล้วนะครับผม
ก็ อากาศหนาวตามสไตล์คริสต์มาสนะครับผมก็
ดู
อืม
โห
หิมะน่าจะตก
ผิวแห้งอ่ะผิวแห้งอ่ะ เอาจริง
หิมะน่าจะตกในเร็วๆนี้
ลมที่ปะทะหน้านี่คือแบบผิวแห้งได้เลยอ่ะ
อือหือ บางทีคุณอาจจะเห็นแบบวอลเลนเดียเดินแถวนี้ได้นะครับ
ทำไมผมรู้สึกลืมตาไม่ขึ้นวะ
<laughs> หนาวไหม
อ๋อ
อากาศมันแห้ง
แต่มันแห้ง
ก็คือพออากาศแห้งปุ๊บน้ำตามันก็จะแบบแห้งก็จะลืมตาไม่ขึ้น
อ่า โอ้แบบตาหยีอะตอนเนี้ย
เราเดินลงลงไปข้างล่างดีกว่าเพราะว่า ข้างล่างเขาก็ก่อสร้างเหมือนกัน
พี่ลืมพูดอะไรไปหรือเปล่า
ลืมพูดอะไรไปอ่ะ
ต่อไปเราจะทำอะไร
อ่ามาคุยเรื่องรองเท้ากันนะครับ
ภารกิจพี่ชายผมเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นของผม
อืม คือว่า
<laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ย คือว่าก่อนหน้านี้นะครับผมไปเจอรองเท้าคู่หนึ่งมาผมรู้สึกว่า น้องผมมันต้องชอบแน่ๆผมเลยถ่ายให้ดูเป็นรองเท้า
รูปดูรูปใหม่ดูรูปใหม่
อื
นี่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 
ม สีฟ้าชมพูผมเลยถ่ายไว้ตอนนั้นไปเจอที่ไอคอนสยาม ผมก็ถ่ายไปให้น้องดูทีนี้ น้องชอบมากชอบมากจริงอย่างที่ผมคิดไว้
พี่พี่เราเราเราเดินมาผิดทางปะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ทำไมเราไม่เปลี่ยนกล้องใช่ปะถูกปะอืมไม่เปลี่ยนจะใช้กล้องหน้าทีนี้ ผมไม่ได้ดูราคามาว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ ผมเลย มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะไปไอคอนสยาม
ผมน่าจะมุมนี้มากกว่ามุมมุมมุมนี้มุมเมื่อกี้
อาถือเลยแล้วกันนะ
มุมเมื่อกี้มันแบบว่า <laughs> มันเป็นคน
จริงเหรอเห็นเหนียงไง
ใช่
ผมเป็นคนโชว์เหนียง ทีนี้ผมก็กลับไปที่ไอคอนสยามรอบหนึ่งไปถามเขาว่าพี่รองเท้าคู่นี้มันอยู่ไหนมันเคยอยู่ตรงนี้ พี่เขาบอกว่าตอนนี้ย้ายมาสยามแล้วค่ะอ่าเป็นสาเหตุที่ทำไมวันนี้เราถึงมาที่นี่นะครับผม
แต่ว่าจากที่พี่พูดมาคือมันก็แบบเกือบเดือนแล้วนะ <laughs> ไม่ได้มา จะจะจะยังรอดอยู่หรือเปล่า
ก็คือ อ่ามาดูกันว่าคู่นั้นจะได้หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานน้องผมเพิ่งเฟลกับแบรนด์นี้มาเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ที่ เจอแล้วชอบแต่ว่าไม่ซื้อไง โดน
เดินก่อนหาเราต้องโฟกัสก่อนไงโฟกัสงานก่อนเราก็เดินหาของที่เราต้องต้องใช้จริงๆก่อนไง
หายไปเลย แล้วเดินวนอ่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะผมนั่งรออ่ะผมนั่งกดเกมเลยเนี่ยผมรอ
จะร้องไห้เอาจริงเมื่อวาน
ไม่ได้เลยไม่ได้อะไรเลย หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง หาไม่เจอ มาดูกันว่าวันนี้เราจะเฟลหรือว่าจะสำเร็จนะครับ
วู
ไป้ดูกันไปสยาม
จะบอกว่าเดี๋ยวก่อนจะบอกว่า รองเท้าที่พี่รูปที่พี่ส่งมาผมแบบผม search ในเน็ตเลยนะแบบว่าเอารูปอะไปไปเป็น reference อะแบบว่าให้ให้
ให้หาให้ search ใช่ไหม
ให้หาเออไม่มีเว้ยไม่มีเลยไม่ต้องของต่างประเทศไม่มีรูปที่แบบขึ้นมาเหมือนกันเลยอะ
อ่ามาดูกันว่าผีหลอกหรือของจริงนะครับ
ไปกันเลยเจอกัน
สยาม
อ่า
เบาะแสเดียวที่เรามีนะครับก็คือมันถูกย้ายมาที่สยาม
และตอนนี้เราก็อยู่สยามพารากอน
ซึ่งผมเดาว่าน่าจะอยู่ที่
ตรงนี้มีแสงตรงนี้มีแสงตรงนี้มีแสง
สยามเซ็นเตอร์ อ่ะไปก่อน
โชะนี่
ซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ที่มันเป็น Adidas นะครับแต่ว่าเราจอดรถที่พารากอนแล้วเจอ Adidas ก่อนก็ หาที่แรกครับผม
แต่ประเด็นคือตอนนี้ผมชอบกระเป๋า
มาดูกันนะครับว่าจะเจอหรือไม่เจอ
สามพันหกเหลือพันแปดสิบ
อ่าแต่ว่าเจอกางเกงก่อน เราเจอกางเกงก่อนอย่างแรก
มองตาระห้อย อยากได้เหรอ เอาละ
มันต้องเดินนะเนี่ย
อะไรคือสิ่งที่คุณเพ่งเล็งไว้ครับ
ต้นนี้
รีวิวต้นคริสต์มาสทุกที่ เฮ้ย ที่นี่มี option ว่ะ แบบมีกิมมิค
ถ้าทุกคนยังไม่เคยเห็นภายในต้นคริสต์มาสนะครับ ตามมา เฮ้ย อันนี้คือภายในต้นคริสต์มาส เฮ้ยเท่
ที่อะไรไม่เห็นมีไฟอะไรเลย
เกิดมาไม่เคยเห็นในต้นคริสต์มาสมาก่อน
มืด
ห้าหกเจ็ดแปด อย่า
ว่าพัง
ฟรีสไตล์
พี่ว่าพัง พี่ว่าพังคืออะไร พี่ว่าพัง
พี่ ไปหาต่อดีกว่า
ไป และตอนนี้ผมก็ได้หลงมาอยู่ในนี้แล้ว เราจะนอกลู่นอกทางอีกนานไหมครับ
อะไรคือการนอกลู่นอกทางครับ
เอ่อ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
อ่า อันนี้เรียกว่าตามหาเบาะแสรองเท้าครับผม จินตนาการถ้าคุณกิน
ผมว่าวันนี้เราน่าจะอยู่ในนี้อีกประมาณครึ่งวันน่ะ
ซุป ในนี้ ไม่ไม่คิดดูว่า ถ้าสมมติว่าตอนเช้า แม่คุณทำซุปข่าไก่มาให้ แต่ใส่อันนี้
อ่ะทุกคนซื้อเลย
ซุปข่าไก่
พี่พี่จริงๆ มีแค่เครื่องนี้ก็พอแล้ว เย็นไหมรู้สึกเย็นรู้สึกหนาว
หนาวหนาวโอ้ อ้าวโอ้โหหน้าแบบดีใจมาก รู้สึกปลื้มปิ่ม นี่คือสีหน้าของความปิติยินดีขั้นสูงสุด ความเพลิดเพลิน ระดับสิบ หากใครกำลังหา ฆาตกรวันคริสต์มาส you better watch out you better not cry เฮ้ย ชักกี้เวอร์ชันซันต้าครับ
และพี่จะพลาดกับสิ่งนี้ไม่ได้เลย
ว้าว
รีวิวต้นคริสต์มาสนะครับผม ทุกที่ที่มีต้นคริสต์มาส ในย่านนี้
และทุกคนไปดูสิ่งนั้น
ผมรู้สึกวันนี้พี่จะมีความสุขเกินไปแล้วนะ
ใครมีความสุข ตามหารองเท้าอยู่
เดี๋ยว
อันนี้คือผมตามหารองเท้าอยู่นะ
จริงจังกับการตามหารองเท้าแค่ไหน
ก็เราเดินทางมาประมาณครึ่งทางแล้วครับ ที่จะถึง target แต่ว่าน่าจะแวะกินข้าวก่อน
แต่ก่อนที่พี่บอกว่าจะมากินข้าวก็คือแบบยี่สิบนาทีที่แล้วอะ
แต่ผมเดิน
แล้วก็
อันนี้คือผมเดินตรงนะ
แล้วก็เป็นต้นคริสต์มาสตลอด
ผมเดินตรงเลยนะ ผมเดินตรงไม่เลี้ยวไปไหนเลย
เดี๋ยว คำว่าเดินตรงของพี่ อะไรเดินมานี้ทำไม
ทุกคนตอนนี้มันมีจัดงานที่แบบว่าระวังพื้นนะครับ แบบว่าเราก็สามารถ ทำอะไรแบบนี้ก็ได้
คือเดินตรงจริง
อันนี้คือ
มาตรงนี้เลยไม่ไม่เลี้ยวไหนเลย
โทรโข่ง โทรโข่งที่สามารถบอกได้ รองเท้าอยู่ไหนเนี่ยถามถามเข้าไปถามเข้าไปก่อน ถามเข้าไปก่อนว่ารองเท้าอยู่ไหน อาดิดาสสีชมพูเนี่ย ค่อยๆพูด
เอ่อ ก็พิจารณากันดูนะครับผม สำหรับพี่ชายผมที่ ตั้งใจ ช่วยน้องหารองเท้า ไม่ออกนอกลู่นอกทางไปไหนเลย ก็คือแบบโฟกัสสุดๆกับการหารองเท้า ไม่พัก ไม่เหนื่อยไม่บ่น ไม่วอกแวก
คนอันนี้มันคือ
วันนี้ผมแบบขอบคุณพี่จริงๆที่มาช่วยตามหารองเท้า
อันนี้คือเหนื่อยนะพูดเลย
และสุดท้าย ก็ต้องตามใจเขา อะไรวะเนี่ย
คนอันนี้คือ คือเรากระโดด
หนุกไหม
เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นกันดีกว่าว่าวิวฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง เหมือนมีแบบสเมิร์ฟอะ เหมือนสเมิร์ฟกำลังเล่นอยู่อะตอนเนี้ย โอ้ทุกคนวันนี้ฟ้าสวยมาก
คนที่บอกว่าเหนื่อยขอพัก เหนื่อยขอพักเหนื่อยขอพักดู ดูไว้ดู เหนื่อยขอพัก โอ้ย เกินเกินไป
ทุกคนตอนนี้เราก็หารองเท้ากันเหนื่อยมากเลยนะครับ นี่หอบเลยอันนี้หอบจริงนะไม่ได้ acting คือเรา หารองเท้ากันสักพักแล้วเรายังไม่เจอเลยครับผมตอนนี้กำลังจะเข้าสยามเซ็นแล้วรู้สึกว่า มีแววจะได้เจอรองเท้าเร็วๆนี้นะครับ เหนื่อย <laughs> อันนี้คือไม่ได้ acting เลยพูดเหนื่อยจริง เหนื่อยมาก
จากที่ต้นคลิป ผม บอกว่าเริ่มชอบคริสต์มาส ผมเกลียดมาแล้ว
มาเร็ว
Thank you for your cooperation.
ผมรู้สึกว่าการการมาที่นี่มันต้องมันต้องเป็นผมที่ร่าเริงไม่ใช่หรอแบบมีความสุขอะ แบบกระตือรือร้นอะ
จริง เพราะผมก็ค่อนข้างเครียดพอสมควรนะ ว่ารองเท้าที่ผมหาไม่เจอเนี่ย มันจะได้เจอหรือเปล่า นี่คือเหงื่อออกแล้วนะ เห็นปะ คือเปียกไปหมดแล้ว เพราะว่าหารองเท้าไม่เจอ
เฮ้ย และในที่สุด จากที่เรา ออกนอกลู่นอกทางมานาน
ตั้งใจ ตั้งใจหาอย่างนาน
แล้วก็มาถึงสักทีนะฮะ
เราก็มาถึงที่
Adidas
Adidas ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับ ของมันต้องมีอะครับ
ที่ จะมีไหม ไปดูกัน
เราจะทำการหาด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้าหาไม่ได้เราจะไปถามพี่ๆพนักงานนะครับ
อ่าได้อย่างอื่นแน่นอน ผมที่นะ ไม่ว่าไป เฮ้ย มาดูกัน ไอ้คู่นี้ดีอ่ะ อะไรที่ผมไม่ชอบก็ดีเสมอแหละสำหรับพี่อะ พี่มันเข้ากับหมวกผมมากเลย เฮ้ยได้นะ ได้อยู่ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะฝาแฝดอะ หมายถึงหมวก ใช่อะเป็นไงคอนเทนต์คุณภาพเขาไม่ด่ากันหรอก
สรุปว่าเราไม่เจอที่นี่นะครับผมเรากำลังหารูปอยู่ว่า มันเป็นรูปไหนเราจะไปถามพนักงานกันนะครับ
แล้ว
และนี่ก็คือเบาะแสของรองเท้าคู่ที่เราตามหานะครับ มันน่าจะเป็นบันนี่หรือสักอย่าง
บันนี่
เออ
ยี่รุ่นบันนี่เหรอ
เขา เออ ลองไปถามเขาดูครับ
อุ้ยเขาไม่ว่าง พี่ครับมีรุ่นนี้ไหมครับ
มีนะคะ แต่ว่าไซส์จะเหลือไม่ครบไซส์ค่ะดูเป็นไซส์ไหน
อ๋อขอดูหน่อยได้ไหม
อ่าเราเจอแล้วครับ หลังจากการตามหาอย่างหนักหน่วง ทุกคนมันอยู่ตรงกลางเลยแต่เรามองไม่เห็น
เหลือไซส์อะไรบ้าง
คือว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้มาโดยตลอด
เออมันเหมาะกับผมปะ เจอแล้วทุกคน เฮ้ยแต่จะมีไซส์หรือเปล่า
เออถ้าเป็นสำหรับตัวนี้มันจะใส่ตรงลิ้นตรงเนี้ย
อย่า
อ่า option เยอะดีอะชอบ
และก็เจอแล้วนะครับ
ถูกไหม มีนี่ด้วยนะ สีดึง มันหน่อยอะมัน
และก็ได้มาแล้ว
โล่งเลยครับ
แบบว่าโล่งใจเพราะว่าเจอของที่ตามหามาแล้ว
ก็โล่งใจด้วย
อ่า
แล้วก็ตัวโล่งเบาเลยตอนนี้กระเป๋าอะ
ก็คือตอนนี้ หิวมากนะครับ อ่า น่าจะ อะไรดีนะ กินอะไรดีนะ
ทุกคนบอกก่อนว่า ถ้ามาซื้อภายในสิ้นเดือนนี้ก็คือสิ้นเดือนธันวาคม และใครยังไม่มี member นะครับ ถ้าสมัครใหม่เนี่ยจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบว่าช่วยไปได้เปราะหนึ่งก็รู้สึกว่า
ใช่
ฮ่าผ่อนหายใจได้อยู่ รู้สึกดีรู้สึกดี
สนับสนุนให้ทุกคนนะครับ
เสียตังค์ป้ายยา
ไม่ให้ให้ทุกคนมาดูเฉยๆ ก็คือดูแล้วก็แชร์
ไหนเล่นไงอะ เป็นโชว์พิเศษนะครับจาก Vach เต้นทุกที่ มีความสุขอะช่วงคริสต์มาสอะมีความสุข ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหายแล้วหายตัว
หายตัว แล้วเราก็ได้ร้านอาหารแล้วนะครับเราจะกินเฉพาะร้านที่มีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหน้าเท่านั้นนี่คือโจทย์แล้วก็เจอแล้วครับ ชมมัน ใกล้ไปไหม และก็ จบแล้วสำหรับวันนี้
ภารกิจ one day ของเรานะครับผม
เหนื่อยมาก
ก็คือ เอาจริงๆนอกเรื่องซะเยอะ <laughs> กว่าจะทำภารกิจที
ก็คือเหนื่อยมากกว่าจะจบมีแค่สองอย่าง
เดี๋ยว เหนื่อยเหนื่อยกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่ภารกิจอ่ะ
ก็คือมีแค่สองอย่างเท่านั้นก็คือ ไปคาเฟ่แล้วก็ซื้อรองเท้าแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยมากทำไมไม่รู้
ขอให้ทุกคนอินกับคริสต์มาสนะครับผมตามพี่ชายของผมไป นี่เราเจอคริสต์มาสต้นสุดท้าย จะป้ายยาผมเหรอทุกคนจะต้องทุกคนจะต้องชอบเทศกาลนี้
เอาไงอะเอาขวา
เหมือนผมแต่ตอนนี้ไม่ละไม่ชอบแล้ว
บายบาย ปิดคลิป
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ปิดคลิปปิดคลิปแม่บุย